อืม
อ๋อ
เนี่ยเขาน่าจะนัดกันล่วงหน้าบ้างเนาะ แบบว่าใครลงบ้างครับอะไรอย่างนี้
กูลืมเปิด
อืม
สัตว์เลี้ยงนี่หว่า
อุ๊ย
ดูสไนซิเป็นยังไง
เจออะไรเนี่ย
ถ้านัดกันล่วงหน้ามันก็น่าจะดีไม่น้อย
เดมอน
โพสใน
แอด
ชีโน่
สอง
เดี๋ยวกูเอาสไนสไนที่มัน
แอดหน้าตาดูตีแรงว่ะกูว่าแอดน่าจะแรงว่ะ
เออแต่ว่าสไนไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าจะดูดี
หน้าตาดูมันน่าจะตีแรงนะเนี่ย
แอด อ๋อใส่เจาะเกาะเล่นสายเดียวกูเลยเฮียโหดอยู่นะถ้าแบบถ้าพีพีเอแท็กขนาดนั้นก็ถือว่าแรงเลยนะ
อืม
ควรตี ตีพระไหมเนี่ย
ไม่ตีสไนส้มตีสไน
ถ้าเห็น เวลน้อยๆก็เลือดเยอะเป็นล้านเลย
ใช่ใช่
แต่เฮียกูโดนสลามแดด
ดีโน่ ขอเช็คก่อนว่าพลาดตันไหม
โอ้สไนทำไม
อาร์ตนักงู
ตี
ต้องช่วยกันลุมนะ
เอาสามแม็กนัด
โอ้ยแอดมันลุมกูมันช่วยกันลุมกูเนี่ยมันช่วยกันลุมกูเนี่ย
ตาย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 
ช่วยกันลุมกูเนี่ย ไปเวทมึงเอาหน่อยเวทเวทเวทจะแตกจะแตก
กวนพระไปยาวๆครับ เราเน้นกวนพระ
แทงยักษ์รอดเว้ย
รอดเว้ยต้องเคลียร์พิษให้อีกปกติ
พระมีกันตัน
เอาไอ้เหี้ยแม่งมันใส่เคิร์ดกู
เออ
พลาดใครวะเนี่ย
โดนเก็บ
เดี๋ยวกูเอาแอสซัสซิน เอาแอสซัสซินเองมามึงเอามากับกูไหมล่ะมาเลยสายจบมามึงเจาะมึงกันกับกูนี่มาโอ้ยเรื่องตีแรงกว่ากูอีก
ตีแรงกว่าแล้วเนาะ
เป็นหินว่ะ หายตัวแล้วเนาะ
เอ๊ะเก็บทำไมวะกู
เฮ
ไม่ได้ยินกูด้อก
ย เฮ้ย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 
เออ
บอมโดนลุมแล้วบอมโดนลุมแล้ว
กูเอาไหนอยู่กูเอาไหนอยู่กูเอาไหนก่อนเอาไหนก่อนไหนจะลงแล้วไหนจะลงแล้ว
เออโดนลุม
เดี๋ยวมิดโดนลุม
โยนขี้ไปหนึ่งดอก
เล่นพระเนี่ยแหละ ไปไหนไปไหน
ตอนแรกกูเล่นพลาดแหละแต่ไม่ลง ไม่ตันด้วย
ไอ้เหี้ยสลามแดกกูโอ้โหเหี้ยเอ้ย
กูโดนเล่นแล้วกูโดนเล่นแล้ว
กดสไนฮะ
ไหนคือนี่จะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมมันเอามึงแล้ว ไอ้นี่มันก็มึงเอาแต่กูจังว่ามึงเอาแอสซัสซินเอาไปเวท อืมอืม อืมนี่มาเอ้าโดนกูอีก
สไนสไน
อ๋อ
เออ
เอามาให้ลงทั้งตัวเลยจะได้เล่นง่าย
โอ้สลามแดด
ทีเนี้ย
ลงแน่ตายเนี่ยลงแน่ เอาไม่ ชุบมาทำไมอืม อืม
สลามแดก
โนนโดนไล่ต่อ
อืม
มานี่มานี่
โดนลุม
โดนพิษ
แดกกูอีกมันกำลังจะตายเออดีมากส้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยสลามคืนให้
ดูกูด้วยเพื่อน
เออ ตันบ่อย อ้าวนูนชิบหายแล้ว
เออแช่
อืม
เอ้าเอ้ย
โอเค น่าจะชนะนะ
น่าจะ
อืม
คิดว่า
เอาโนนให้รอดก่อน
สลามแดก
<laughs> เออ นวลโดนใครปา
ไนท์กับ
ไนท์
มากับแอด
แอดไนท์กับแอด
แอด
อ่ะเดี๋ยวไปจัดการแอดให้ ส้มเอาไว้ไหมส้มไว้ไหม คือแอดแล้วแอดอยู่กับกูซะเธอ อยู่กับกูซะเธอตายซะเธอมึงไอ้ มึง
อืม
ไอ้เหี้ยไม่หนีได้เฉยไอ้ห่าเอ้ยไม่พยายามแดกกูพอดีเลย
สลามแดก
ปึ้ง
อืม
ไปเวทโยนขี้ใส่บักไนท์สักก้อนดู
อืม
สลามแดด
ว่ามันก็กินพาราเซียดีเว้ยขึ้นถึงเลขสองก็กิน
ตีอะไรนะ
เอากันหมดเวลาอีกแล้วสินะ
เอา
อ่าแทงมิดแทงมิดแทงมิด
ตายกูตาย
เด้อเด้อเด้อเอา
เฮ้ยเป็นไหนแล้ววะ
อ่าพี่ส้มพี่ส้มรัวส้มรัวรัวสไน
แม่งมันหนีกูดีจังวะ
เออฉันไม่ได้จะตีเอ้ย
เดือดทวะ เดือดมาก
เดือดเดือดเดือดชนะอยู่หรอกกูว่า damage เยอะอยู่
damage เราเยอะกว่าเยอะ
ตายแล้ว
เอ้ย
มันหนีกูมันเอาบักโจรนี่แม่งเอาลงยากชิบหายเลย
ชน เฮ้ยเลือดตั้งเลือดเกือบ500,000นะ แอดฝั่ง
เลือดเลือดเลือด
ใช่
เลือดกูก็ 400,000 กว่าเหมือนกันนะ
อ๋อ
เลือด500,000
แอด
เอามาจากไหนวะ
เลือดเยอะมาก
ใส่การ์ดไงเลือดกูก็สี่เลือดกูเท่าไหร่วะไม่รู้ไม่รู้
ใส่ชุดอะไร เมอร์ฟี่หรือเปล่า
ชุดม่วงชุดม่วงแต่ไม่รู้ชุดอะไรชุด
เมอร์ฟี่นี่แหละมั้ง อ๋อ
โหชุดม่วง
ชุดวา
ใครแดกกูอีกแล้วอะไรวะ
เหลือ
ฟันบวก
โอ้ย
ไหนได้ค่า
โอ้
โอ๊ยสวยแล้ว
ตะไนใช่ไหม
โดนลุมแล้วโดนลุม แล้ว
ถ้ามีไนท์ตัวเดียวมึงลากมาใส่หาคน เอาแอดมา
ปัญหาคือแอดนี่แหละ แอดก็เอาเหมือนกัน
โอ้ยหมดเวลา มันลุมพระปะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันใส่เคิร์ดกูไอ้ห่าไม่ใช่มันไอ้นี่กูได้เฉยวะ
มึงจะไปตีพระทำไมมึงมาคุมกันกูนี่
กูอยากลองเฉยๆไงไม่กูมาตี
เออนี่ มึงเอาแอดกูเอาไอ้นี่
นี่กูมาตีนักธนู คราวนี้มันนักธนูมันตายไงกูเลยลองตีผ้าดูเข้าไหมแค่นั้น
นั่นไง ตาย
บึมบึม
ตายตาย
อืม
ใครตีมึงวะ ไม่อยาก จัดให้เพื่อนจัดให้เพื่อน
โอ้โหกิมฟูด
มันก็ลุมพระได้วะ
เอ้าเด็ก
เอ้ยสไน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  ใครว่าง
โอ้ย
เออ
กูปล่อยสลามดีกว่าแม่ง แดกมึงให้หมดเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
บ่ไหวแล้ว เคลียร์พิษด้วย โอ้ตาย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 
มันก็ลุมพระเราได้วะ
เออ
เออวะ
เฮ้ย
กูเดินตามมันไม่ทำไมกูเดินตามไม่ทันวะ
โอ้ย
ทั้งที่กูเป็นกูอันนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขอหน่อยเถอะอืม อืม อืม อืม
เฮ้ยหลุดแล้ว
ตายเถอะมึง
เออเออเออ
เอ้ย
ตายเถอะมึง
เออ
ทำไมกูติดหิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายอีกไหนวะ
อืม
วิ่งมาปล่อยวิ่งมาวิ่งมา
สกัดเอ แอดหน่อย
กูเอาแอดอยู่กูเอาแอดอยู่มึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลย
น่าจะได้วิ่งหนีทั้งเกมว่ะ
ใช่ใช่
อืม แอดตาย
มันก็รู้จักเปลี่ยนแผน
ทักเอาด้วย
อ้าวไปเอาแอดเหรอมึงไปชุบแอดเหรอมาชุบขึ้นมาชุบมาเจอ
สลามแดก
โอ้ย
กูหน่อยมา
อยู่
ที่ส้มสตันยาวอะก็เลยเสียจังหวะ
อืม
ลองเปลี่ยนการ์ดนะ ยืนฮิวไปเลยเพื่อนยืนฮิวไป
อืม
ไปไหนวะมึงหนีกูจังวะแอดเนี่ยอืม อืมเลิกแม่ง
นี่
ระทึกมากระทึกโคตร
เลยอืม
มึงจะให้กูวิ่งทั้งเกมเลยใช่ปะ
อืม
มึงจะให้กูวิ่งทั้งเกมเลยใช่ไหมกูถามแค่นี้แหละ <laughs>
ไอ้ ไอ้ห่าเอ้ยจังหวะนรกจริง
โอ้ ย
แม่งเอสพีนี่หมด
ใจคอมึงจะให้กูวิ่งทั้งเกมเลยใช่ไหม นะ
เนี่ยรัศดามันแดกมันอีกกูกำลังจะฆ่ามันได้ แดกกูอีกเออเยี่ยม
นี่
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
โอ้ยสลาม นี่
ปัสลามาแดกไนท์สักคู่ดิเออแดกมันแดกมัน กิมฟูด หลุดครับโนนสเต็ปออกไปได้ครับแต่นายก็ยังตามต่อเนื่องครับท่านผู้ชม
<laughs> โอ้ย ทำไมต้องมีแต่แบบ สไตล์นักวิ่งตลอดวะกู
เยอะ
บึมบึม
ตายเลยแม่ง
บึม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 
SP หมดวะ
เฮ้ยมันเลิกแล้วเว้ยมันเลิกวิ่งแล้วเว้ย มันเอาไปเวทแทนแล้วเว้ย
ฮะ
มันอยู่ไหนวะ
น่าจะชั่วคราว
เอาไปเวทแล้วเว้ย
เปลี่ยนแผนแต่10 วิ
อืม
อยู่ไหนวะ
ปล่อยพึ่งลิง damage ปึ๊บ
โอ้ยโดนลุมโดนลุม
อืม
เอามันลงสักตัวปิดท้ายได้ไหม
อืม
สี่ สามสองลงลงอยู่เว้ยลงอยู่
ก็แค่นี้อะวิ่งไปวิ่งมา
เอ้ยอะไรวะ
วิ่งไปวิ่งมาก็พอแล้ว
กูเซ็งเลย
นูน นูนไม่ต้องทำอะไรวิ่งไปวิ่งมาก็พอแล้ว
มึงวิ่ง